สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกลุ่ม VIP กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ในกลุ่มให้ไว้ทั้งหมด 11 คู่นะครับ เป็นสูงแรก 5 นะครับ สูงเต็ม 4 ฟรี 3 แล้วก็ตายไป 3 คู่นะครับ อันนี้ไม่รวมกับบอลเช้าที่ให้ไว้เนาะ ก็จะไล่เรียงกันไปตามนี้นะครับ ก็หัวค่ำไม่ใช่หัวค่ำตอนเย็นนะครับ ทางด้านของ บอลออสเตรเลียนะครับเพิร์ธกอลลี่นะครับ ก็คู่นี้ก็ชนะสูงแรกสูงเต็มไปพอมาตกหัวค่ำนะครับ ไม่หัวค่ำและดึกแล้ว นะครับ3 ทุ่มก็นะตุรกีเลือกผิดคู่นะครับ อีกคู่หนึ่งยิงกระจายคู่นี้ตายสนิทนะครับ นะแล้วก็นะก็ทางด้านโมกับมิดทิแลนด์นี่ก็ลงมายิงอุโมงค์เลยนะครับ เปิดแพงด้วยแต่ก็ยังชนะสูงเต็มไปได้นะครับ ที่เหลือก็ตามนั้นนะครับ ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ตอนเช้ามานะครับ ให้บอลเช้าไว้ 3 คู่ เข้าสูงแรกทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วก็มารอบ 10 โมงเช้านะครับ ในส่วนของ ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มก็นะครับมีแถมบอลตอนช่วงคู่บ่ายนะครับ เป็น นิวคาสเซิลเจ็ตนะครับ ก็เป็นบอลออสเตรเลีย นะก็ชนะสูงแรกกันไปนะครับ ส่วนคู่ที่รีวิวไว้ 2 คู่นะครับของ YouTube นะฮะก็เป็น นะฟุตบอลต่ำนะครับฟุตบอลสายสกอร์ต่ำ คู่แรกก็จะเป็นทาจิกิสถานกับทางด้านจอร์แดนเนาะก็เป็นนะครับ จอร์แดนเอาชนะไปได้1ประตูต่อ0นะครับ อันนี้ก็ชนะทุกราคาเหมือนกันนะครับทั้งต่ำแรกนะครับ ต่ำครึ่งแรกไม่ยิงก็กินไป 1 ไม้นะครับ ต่ำเต็มนะครับ ยิงไม่ถึง 2 ประตูก็กินไปอีก 1 ไม้นะครับ แล้วก็นะครับสายลุ้นก็ ผมบอกไว้ในรีวิวเนาะว่าน่าจะมี 1 ลูกจากทางด้านจอร์แดนนะครับ ก็ชนะบอลต่อไปอีกนะครับ ก็ 3 ราคากินเรียบหมดนะครับ ชนะหมด สำหรับบอลสูงนะครับ บอลสูงก็คู่ของสตาร์บุกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็เป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะไปได้2ประตูต่อ1นะครับ คู่นี้ก็ชนะทั้งสูงแรกนะครับ แล้วก็บอลต่อนะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ ก็กินทุกราคาเหมือนกันนะฮะโชคดีนะครับที่เอ็มบัปเป้นะเปิดเกมมายิงจุดโทษไม่เข้านะครับ ไม่งั้นสูงแรกก็คงจะ ไม่ได้ ราคานะครับ ก็มายิงนาทีที่ 30 กว่าๆนะครับ ก็ยังคงเป็นเอ็มบัปเป้คนเดิมนะครับที่ยิง นะครับ ที่ยิงเข้าไปนะครับ จากการผ่านของมาโกอาเซนซิโอนะครับ ก็ชนะสูงแรกไปสูงเต็มแล้วก็บอลต่อนะครับ ชนะทุกราคาเหมือนกันเมื่อวานนี้ทั้ง 2 คู่ใครที่ติดตามไว้ก็คงสามารถไปทำกำไรได้อยู่นะครับสำหรับ 2 คู่เมื่อวานนี้ ส่วนบอลสูงวันนี้นะครับก็ ไปกันที่พรีเมียร์ลีกนะครับเตะกันในเวลา 4 ทุ่มระหว่างนกนางนวลไบรตันนะครับ พบกับอินทรีพยอง <laughs> ใช่หรือเปล่าใคร อะไรนะเขาต้องอะไรนะปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซแหมเห็นรูปนกก็บอกอินทรีพยอง นะครับ เจอกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้ก็ออกตัวไว้ก่อนว่ามีเสียวนิดๆนะครับมีเสียวนิดๆสำหรับ สายสูงนะครับ ก็สถิติพบกัน 6 ครั้งหลังสุดนะครับชนะเจ้าบ้านนะครับไบรตันเอาชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ 4นะครับแล้วก็แพ้ไป 1 ดูสกอร์ดิสกอร์ออกต่ำทั้งนั้นเลยไม่ต่ำแล้วก็ออก2ประตูนะครับผลรวม2ประตู นะแต่ก็ จะว่าต่ำก็ต่ำแหละเอาก็ตามนั้นแหละ นะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดของไบรตันนะครับ ผมว่าฟอร์มเขาเริ่ม ไม่ค่อยคงที่แล้วแหละเนาะ นะครับก็เมื่อนัดล่าสุดนะครับออกไปแพ้ลูตันทาวน์นะครับถึง4-0เป็นสกอร์ช็อกไปเลยนะครับสำหรับไบรตันนะฮะ แล้วก็4เกมหลังสุดนี่ก็ชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับ ส่วนทางด้านของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับ4นัดหลังสุดก็ชนะ1เสมอ1แพ้ไป2นัดเหมือนกันสกอร์สูง2ต่ำ2นะครับ ทางด้านตารางคะแนนนั้นนะครับ ไบรตันเจ้าบ้านนะครับลงเล่นไปแล้ว22นัดอยู่อันดับ9นะครับมี32คะแนน นะฮะส่วนทางด้านของพาเลซอยู่อันดับ14ลงไป22นัดเท่ากันนะครับ มีเพียงแค่24คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านอัตราต่อรองกันบ้างนะครับก็ ราคาพูลนะครับให้น้ำหนักไปทางเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับโดยจ่ายเพียงแค่ 1.85 เท่านั้นแล้วก็ พูลเสมอเต็มเวลานะครับอยู่ที่ 3.75 ส่วนทางด้านอัตราต่อรองแฮนดิแคปตอนนี้ราคาปรับลงจากครึ่งควบลูกมาเหลือครึ่งลูกเท่านั้นนะครับทางฝั่งเจ้าบ้าน สูงเต็มเวลานะครับอยู่ที่ 2.5 นะครับจ่ายน้ำ2ฝั่งเท่ากัน นะครับ ส่วนนะครับราคาหน้าเว็บนะครับก็ให้ทางด้านเจ้าบ้านไบรตันต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่ 2.5 ผู้เสมอเต็มเวลา 3.60 นะครับผู้ชนะอยู่ที่ 1.86 สูงแรกเปิดมานะครับราคา1ลูกนะฮะแล้วก็มีผู้เสมอครึ่งแรกอยู่ที่ 2.17 นะครับก็ พูแบบนี้นะครับก็พอให้ได้ลุ้นกันนะครับครึ่งแรกอาจจะมีแค่1ประตูเท่านั้นนะครับ อาจจะมีแค่1ประตูเท่านั้นสมาชิกสามารถรอลงทุนที่ 75 ก็ได้เป็นไม้แรกแล้วก็ 0.5 ที่ไม้ที่ 2 นะครับ ถ้ายังไม่ยิงท้ายเกม ก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ 1 ประตูจากทางไบรตันเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ทางด้านของอ่านใจเจ้านะครับ เกมนี้นะครับเจ้ามองว่าทางด้านของไบรตันเจ้าบ้านนะครับ น่าจะมีโอกาสเสมอนะครับ หรือมี 1 ประตูจากไบรตันดูจากราคานะครับ 0.05 นี้เป็นราคาเสมอ ราคาปอเนาะ ราคาปอก็นะครับ ถ้ามีเสมอก็คือจะเสียครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ทางไบรตันนะครับ จะมี 1 ประตูอยู่เหมือนกัน ส่วนสูงเต็มเวลาเจ้ามองอยู่ที่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับ เจ้ามองอยู่ที่ 2 ลูก ก็ถ้าเกิดว่านะครับ ดูราคาต่ำสุดตอนนี้มันมีแค่ 2.25 นั่นหมายความว่าถ้ามี 2 ประตูนะครับ จะเสียครึ่งหนึ่งสำหรับฝั่งสูงนะครับ แต่เจ้าก็ยังให้ราคาเรามาได้ลุ้นนะครับ กับราคา 3 ประตูและ 2.5 นะครับ ถ้าเกิดมีประตูที่ 3 นะครับ ก็เราจะกินเต็มทันทีถ้าลงทุนที่ 2.5 นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นอยู่นะครับ แม้ว่าสถิติที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะจบแค่ 2 ประตูนะครับ แต่ไบรตันเพิ่งออกไปแพ้มานะครับ แพ้มาแบบยับยับเลยเหมือนกันนะครับ สกอร์ช็อก นัดนี้ได้เล่นในบ้านนะครับ ก็ต้องเรียกศรัทธาจากแฟนบอลขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เจ้าบ้านก็น่าจะมีโอกาสที่ได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะก็เลยมองว่านะครับมีโอกาสที่จะนะครับบดเอาชนะกับทางด้านคริสตัลพาเลซไปได้ โอกาสจะเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้ทั้ง 1 ประตูต่อ 1 และ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนชนะขาดไหมคงไม่ขาดนะครับ ก็น่าจะมี 1 ประตูเหมือนกัน หรืออาจจะเสมอ ราคาแนะนำลงทุนนะครับ ก็จะต่อที่เจ้าบ้านอยู่ที่ 0.5 นะครับ หรือใครจะ safe safe ก็จะไปราคาปอก็ได้นะครับ ส่วนสูงเต็มเวลาผมขอไปลุ้นนะครับที่ 2.5 นะครับ ลุ้นประตูที่ 3 แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลการแข่งขันกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ The Scoreboard นะครับ ก็สามารถแอด QR Code นี้เข้ามาได้นะครับ ทักแอดมินว่าสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ มีค่าบริการรายเดือนนะครับ ก็จะมีทัศนะวันนี้ก็ตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปยันตี 3นะครับ ก็จะมีคู่เด็ดๆที่คัดมาไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับ เพื่อรับทีเด็ดประจำวันเนาะมีค่าบริการรายเดือนเพียงหลักร้อย หรือนะครับท่านที่กำลังหาเว็บไซต์เอาไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ตรงนะครับ ฝากไวถอนไวนะครับ ไม่ต้องทำ turn นะครับ ถอนฝากถอนเริ่มต้นที่ 10 บาทขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องทำ turn ทุกกรณีนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับท่านที่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงนาทีนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจของฟรีก็ไปติดตามได้ที่หน้าเพจนะครับ วันนี้ลงไว้ 3 คู่นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถนำไปลงทุนแล้วทำกำไรได้ ก็รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ